คุณชัดยังไม่ลืมแฟนเก่าที่ชื่อนุ่น
คุณเชนเข้าใจผิดนะครับ ผมกับนุ่นน่ะเป็นอดีตกันไปนานมากแล้วครับ
คุณชัด คุณชัดอย่าโกหกเจนเลยค่ะ คุณชัดมองหน้าเจนสิคะ แล้วก็คิดว่าเจนหน้าเหมือนใคร หน้าเหมือนนุ่นใช่ไหมคะ เจนตั้งใจเปลี่ยนตัวเองวันนี้ เพื่อให้คุณชัดสนใจเจนบ้างนะคะ คิดซะว่าเจนคือนุ่นก็ได้นะคะ ผู้หญิงที่คุณชัดรักมาตลอด หลับตาสิคะ จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิด และคิดซะว่าคนที่อยู่ข้างหน้าคุณตอนนี้ คนที่คุณรัก แล้วก็รอมาตลอดชีวิต
ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึง